เอามาดูกันนะครับ มาดูการยกเครื่องลงจากรถนะครับ
เอานี่เอานี่
รื้อได้ซ่อมไม่ได้นะครับ
เอานะถึกใจกูเนี่ย
<laughs>
ฮู
ลูกแตกเสย
้
ลูกแตก
จะทำโดยช่างเอฟกับช่างอเนกนะครับ เพิ่งจะไปสิท้ายคลิปนี่อันนี้
ไอ้ดีแตก โอ้เขาหลบวาวมันหลบเหล็กผดบ่ มันไกลลองแหวน
โอ้
เมื่อกี้ปล่อยสูบใส่ก็ดีเลย
ลูกอะไรครับลูกอะไรครับช่างเนก
เครื่องตัดหญ้า
ลูกเครื่องตัดหญ้าวะ
โอ้เน่นใช่ไหม
โยฟิตแข่ง
เส้นมา
เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ
เป่าตัว
อันนี้ช่างเอฟป่าเตยนะครับกำลังทำการรื้อนะครับ รื้อได้ซ่อมไม่ได้นะครับ <laughs>
เอ๊ะ รู้ว่าอีก ว่าเป็นนักธุรกิจเลย
อันนี้ฟองมานะฮะ
เรียบร้อยดี
ลูกแตกนะครับตอนนี้
นี่ลงไปด้วยนะ
ดูแล้วทำไมยันไม่ลง
นั่นละเบนน้อยมันเข้าได้ เบนจูนจะไปใส่เฮ้ย เออนี่เบนจูนจะดี ห่วงไหม
ตัวนี้น่าจะลูกโซนิกมั้งครับตอนนี้
เรียบร้อย
น่าจะลูก59ครับ
เอาห่วงจูนมาเลย
ตอนนี้
มีเส้นเลย นี่ฮะโป๊ะโป๊ะต่อไปดิ
โบน้อยกว่านี้ไหม ห่วงเบน ยามๆนะถ้ากับไกลก็ได้
มาดูเรือนนะครับเรือนก็จะเป็นเรือน CBR นะครับ
เอาไปคือแกะเวิร์ดก่อนแกะ
บดบุมีอย่าง
จากน้ำมันนี่
ปากเท่าไรเนี่ยเองเนี่ย
พ่นน้ำมันก็ได้
อันนี้ปากเท่าไร
32
เรือน CBR นะครับปาก32มิลนะครับตัวนี้ มันก็จะขี้ฝุ่นเกอะจักหน่อยนะครับ
หลายอย่าง โอ้กินเหล้าเหรอวะ
ลูกแตกครับ
เวน น้ำเย็นอยู่ป่ะเนี่ย
เพิ่งเห็ดรถมาคืนนะ บอกลายแห่ง
หลาย เดี๋ยวโทษอะไรหรือวะ
ครับ
ให้มันหนัก
ขอดูหน่อยครับ
มึงฟีด
ฮะ
โทษอะไรล่ะ
ยัง
ครับก็จะเป็น
โทษแม่บึ้งนี่
ประมาณนี้นะครับ ลูก59มิลนะครับ ลูกโซนิก ใส่ตัวดันโซ่ครับ
จะคนอยาก เว้ยแล้วก็คงแบบนี้เลย
เราจะพอกมาแล้ว
มันยากขนาดนั้นเลย
อันนี้มาดูฝากันนะครับทีนี้ ฝาจะเป็นวาล์วเท่าไหร่เนี่ยอันนี้
ออโต้
ลูกโซนิกวาล์วโซนิกนะครับตอนนี้
มึงไปเล่นกับเขา
ไม่รู้กี่มิลนะครับไม่รู้
ดูโอฝนตก
เออกูไม่ได้ไปแล้วกูฝาก
ว่ากี่มิล
อันนี้ตอกเนาะ
ส่งไปเขาเลย
ตอกเนาะมันเยอะ
พอร์ต ID ก็เปิดนะครับ เปิดโดยช่างอเนกครับทำเองครับ โมเอง <laughs> ซีฝาไม่ได้วัดครับกะเอาเลย
ที่เลยแล้ว
ดูนะครับรอบๆครับ
แล้ว
ไปหน้าเก๋บ่
มันบางโพดเฮ้ย
เออไปนักเกไปเราไปซื้อแล้ว
ก็ผมสิไปอยู่มื้ออื่นเราก็สิไป
ไปไม่
เป็นยังช่างเอฟ
ไป
มันบาง
ใช่เบิ่งนะ
ลูกบางบ่
มันบางโพดมันแตกมันร้อน ความร้อนสะสม
เห็นว่า
เราจะพาดูรอบๆคันนะครับคันนี้ ก็จะมีกล่อง API นะครับ1กล่อง
เป็นลูกเทียมเหรอไม่ลูกแท้
เป็นเนี่ย
โอ้ยลูกเทก็แตกทีเดียวมันบางมันความร้อนมันสะสมมันก็แตก
ลูก กล่อง API 1กล่องนะครับตอนนี้ใช้กล่องเดิมอยู่ครับ
ดีกว่าบ่นั้น
กูลักน็อตไปตัวหนึ่ง
เปลี่ยนลูกใหม่ก็ได้
กูลักน็อตตัวหนึ่งเลย
ดูครับมีแต่ช่างครับตอนนี้
เลือกน็อตเลยได้
แหวน
สาเหตุเกิดจากอะไรครับ
เงินบ่พอ
เงินบ่พอบ่ นี่เป็นลูกแต่งของทาง ช่างอเนกนะครับทำเองนะครับ โมเองครับ
ใส่แมงเจาะ นี่บอลลูกสูบแมงเจาะ
อันนี้เจ้าเองนะครับอันนี้ <laughs>
ไปนอนดีกว่า
ไม่ปัดกระโปรงครับไม่หลบวาล์วด้วย ดูครับ
ไปนอน
ไปพร้อมกับผมฮะ
ไปได้ลูก
โอ้คืออยู่นะ เดี๋ยวตัวนึง
หมูไทย
อันนี้น่าจะได้ทำใหม่นะครับ
ต้นไป มันอยู่ในรถ
มีนะโค้งได้
โอ้ยบาท
เสียเงินแล้วมึงยิบอีกกันนี่
มีใบแต่มัน มาเบิ่ง ว้าว
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันหน้าจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ มันติดเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ